สาวแอฟ ทักษอรยอมพูดแล้วปมปู่ไพวงษ์ออกมาจวกกีดกันน้องปีใหม่จากครอบครัวสงกรานต์ค่ะ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ลานเซ็นทรัลคอร์ทชั้น 6 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญคุณแม่คนสวย ได้ควงน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักมาร่วมเปิดนิทรรศการค่ะ โดยได้ความร่วมมือจาก The Walt Disney ประเทศไทย และ Shopee ประเทศไทยนั่นเองค่ะ หลังกิจกรรมเสร็จสิ้นแอฟ ทักษอรได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่พูดกันในรายการหนึ่งว่าจะไม่มีแฟน แล้วถึงดราม่าที่คุณปู่ไพวงษ์คอมเมนต์ตอบชาวเน็ตถึงเหตุผลที่ไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องปีใหม่ในงานต่างๆ เพราะไม่ได้รับการแจ้งคิวทางฝั่งอดีตลูกสะใภ้ก่อนหน้านี้กระแสละครดีมากๆค่ะ แฟนๆเลยถามว่าหลังจากที่จะมีละครให้ชมกันต่อไปไหม เธอก็บอกว่ามีค่ะ มีแน่นอน ยังอยากจะขอให้ดูกันอีกนะคะ ถามว่าจะต้องเลือกมากกว่าเดิมไหมในความที่มีประสบการณ์มา จริงๆแอฟว่ายากสุดน่าจะเป็นเรื่องแรกแล้วแหละที่เรากล้าที่จะก้าวออกมาก็คือขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ แอฟว่าน่าจะเป็น step ที่ยากที่สุดแล้ว เพราะว่าหยุดไปนาน พอจะก้าวมาอีกทีนึง อันนี้ก็คือยากที่สุดเลย หลังจากนี้คงหลักการก็คล้ายๆเดิมค่ะ ดูเรื่องที่คิดว่าเหมาะสม เรื่องใหม่กับทางช่องเดิมไหมหรือว่าจะได้เห็นในช่องอื่น ยังไม่แน่ใจค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าที่ไหนลงตัวที่สุด ถามว่าละครเรื่องต่อไป มีแผนในใจบ้างหรือไม่ก็มีคุยกันแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ final กัน ตอนนี้ก็ฮอตทั้งคุณแม่และคุณลูกเลย ลูกสาวเหรอคะ ลูกสาวแค่รับเชิญค่ะ อยากให้เขาได้ประสบการณ์ หมายถึงว่าจุดเริ่มต้นคือ เขาก็อยากเองแหละ ถามเขาว่าเขาสนใจและอยากทำไหม เราก็ถามว่าเขาสนใจและสามารถรับผิดชอบหน้าที่นี้ได้จริง ๆ หรือเปล่า ต้องแลกมากับการที่เราอยากจะได้ความสนุก มันไม่เหมือนกันนะ ความยากก็จะแตกต่างกันออกไป เขาก็บอกว่าเขายอม เขาอดทน เขาจะรับผิดชอบหน้าที่ของเขาแบบเต็มที่ งานนี้ก็ได้มีการคุยกันถามไปถึงประเด็นที่หลายคนนั้นอยากจะฟังมากๆ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งค่ะ ที่ทางด้านสาวแพทณปภาถามในรายการว่า คุณแม่แอฟนั้นจะมีแฟนใหม่ไหมสาวแอฟบอกว่าก็คงไม่มีแฟนใหม่แล้ว ซึ่งในแชร์ข่าวสาวสตรองเอาจริง ๆ แล้วเธอบอกว่ามันเป็นการคุยกันเล่นๆขำๆคือแพทเขาบอกว่าเขาจะไม่มีแฟนแล้ว คือข้ามไปอีกทีก็แต่งงานเลย มีสามีเลย แอฟเลยแซวว่าแอฟก็คงไม่มีโอกาสมีแบบนั้นหรอก หมายถึงอย่างน้อยก็ในตอนนี้แสดงว่ายังไม่ปิดทางที่จะมีความรักใช่ไหม ก็ไม่เคยปิดอยู่แล้วค่ะ แต่คนมองว่าเรานั้นปิดแล้วก็ไม่มีแล้ว ถึงจริงๆ มันก็ต้องมาดูกันอีกทีค่ะว่าจะมาในลักษณะไหน เพราะรู้สึกว่ายิ่งโตยิ่งจะอยู่กับความสัมพันธ์ในหลายรูปแบบมากขึ้น มันอาจไม่ใช่แค่แฟน ไม่มีสามีไม่มี บางครั้งมันก็แล้วแต่คนที่จะใช้คำจำกัดความด้วยซ้ำว่าจะเรียกยังไง แต่เราก็ไม่ต้องพูดถึงขั้นนั้นเพราะว่าตอนนี้มีแต่ลูกแล้วค่ะจริงๆมันจะทำให้คนที่เข้ามายากขึ้นด้วยนะด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็ไม่ง่ายมาตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะรู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตของเราทำให้ดีที่สุดในบทบาททั้งในเรื่องงานแล้วก็บทบาทความเป็นแม่ทุ่มเทกับ2บทบาทนี้ให้ดีที่สุดนอกนั้นก็ตามสถานการณ์ค่ะแล้วมองภาพความรักของเราในอนาคตไว้ยังไงบ้างไม่มีภาพเลยค่ะแอฟรู้สึกว่ามันมาถึงเราแล้วเราจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างนั้นแหละค่ะถ้ามีใครก็คงจะต้องเกิดขึ้นเองมุมมองความรักล่ะเปลี่ยนไปเลยไหมไม่ได้เปลี่ยนนะสำหรับแอฟก็ยังคงรู้สึกว่าถ้ามีมันก็เป็นกำลังใจที่ดีทั้งในการใช้ชีวิตและในการทำงานแอฟรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องการแต่ว่ามันเป็นไปในรูปแบบไหนแค่นั้นเองแต่หลักๆคนที่เข้ามาก็ต้องผ่านด่านลูกสาวก่อนสิเธอก็บอกว่าลูกสาวน่าจะง่ายกว่าแม่นะลูกสาวแบบเวลคัมหมดเลยแล้วเขาเคยอยากให้คุณแม่มีแฟนใหม่ไหมเขาเข้าใจไหมคือตามภาษาเด็กค่ะเขาก็แค่บอกว่าอยากแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจอะไรขนาดไหนแล้วเราก็ไม่ได้เคยพูดกันจริงจังแต่ถามเล่นๆแล้วเขาบอกว่าเขาก็อยากให้แม่ happy อยากให้แม่ยิ้มอยากให้แม่มีความสุขแล้วก็ชอบแซวเวลาเห็นโฆษณาหรือละครก็จะชอบตอนนี้มีคนเข้ามาให้เรียนรู้บ้างไหมถ้าเข้าข่ายประเภทนี้ก็ยังไม่มีค่ะล่าสุดมีประเด็นที่คุณปู่ตอบคอมเมนต์ว่าไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องเพราะว่าไม่มีการแจ้งคิวตามงานต่างๆทำให้ปู่ไพวงษ์ไม่ทราบข่าวคือมีคนเอาไปเปรียบเทียบว่าทำไมไปให้กำลังใจฝ่ายโน้นในงานดีแต่มาให้กำลังใจหลานตัวเองไม่ได้คุณปู่ก็ตอบว่าไม่เคยทราบคิวว่าหลานทำอะไรอยู่ที่ไหนเลยไม่ได้มาถูกต้องไหมเอาจริงๆไม่ทราบเลยค่ะคือตอนนี้คือแอฟก็ยุ่งมากทั้งงานละครแล้วพอจบละครมันก็จะมีงานอื่นๆงานโฆษณางานอะไรแบบนี้คือตอนนี้ไม่ใช่แค่แอฟคนเดียวแม้กระทั่งปีใหม่เองคือตอนนี้เขาปิดเทอม2อาทิตย์ค่ะยุ่งกับงานโฆษณาเลยไม่ได้เห็นเลยแต่ถ้าถามแอฟแล้วฟังจากแค่นี้นะแอฟคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรเพราะทุกวันนี้เราคุยกันอยู่หมายถึงกับคุณปู่นะถ้ามีอะไรก็อัปเดตก็คุยกันตลอดแล้วเขาก็จะเจอตลอดเลยอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปมาค่ะมีอะไรก็คุยกันตรงๆบางทีเวลาคุณปู่มารับแอฟก็เจอคิดว่าถ้ามีประเด็นอะไรมีปัญหาอะไรคุณปู่คงจะคุยกับแอฟได้โดยตรงเสมออยู่แล้วแต่ก็ไม่เห็นว่าท่านจะพูดอะไรนะก่อนหน้านี้ได้มีการแจ้งอีกฝั่งนึงไหมว่ามีงานอะไรถ้าถามก็ตอบค่ะแต่ถ้าไม่ได้ถามตามปกติก็ไม่ได้รายงานนะเพราะว่าเราทำอะไรเยอะมากแล้วก็ทำทุกวันคงไม่มีประเด็นที่จะต้องบอกตารางทุกวันแค่นั้นเองแต่ถ้าถามก็ตอบได้ทุกวันนี้คือไม่มีอะไรสบายๆค่ะแต่อีกฝั่งคอมเมนต์พูดถึงพี่เปิ้ลเลขาของเราว่าเหมือนกีดกันไม่ให้มาหาไม่มีแน่นอนค่ะเท่าที่ฟังตอนนี้ก็คือบางทีส่วนใหญ่ปู่จะติดต่อผ่านแอฟโดยตรงหรือติดต่อเลขาของแอฟเองก็คือพี่เปิ้ลเพราะบางทีแอฟก็ติดงานค่ะเช็คว่าจะเจอกันกี่โมงแล้วแบ่งเวลาดูลูกยังไงกลับมารับงานแล้วเนี่ยคือยังไงลูกก็ต้องมาที่หนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาทำงานช่วงที่เขาไปโรงเรียนคิวละครที่ผ่านมาแอฟก็จะ ให้คิววันธรรมดาค่ะ เพราะเสาร์อาทิตย์จะต้องอยู่กับลูก ซึ่งเสาร์อาทิตย์ก็แปลงร่างเป็นคุณแม่คนเดิม หน้าไม่แต่งหน้าสดพาลูกไปตระเวนเรียนพิเศษนั่นเอง เลือกลูกก่อนแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับเราสนิทกับเรา ให้เราดูแลใกล้ชิดแบบนี้อีกไม่กี่ปี เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องทำให้เต็มที่ อย่างงานแสดงแอฟก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมา ต้องทำเต็มที่เหมือนกัน พยายามแบ่งเวลาให้ดีที่สุดค่ะ แหมเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ที่สตรองสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดูแลลูกสาว และดูแลในเรื่องของงาน ต้องขอนับถือจริงๆเลยค่ะ